ก็ ขออนุญาตเชิญชวนนะครับพี่น้องชาวจังหวัดสมุทรสาครนะครับให้มาร่วมโครงการ จำหน่ายหนังสือดีราคาถูกนะครับตอนนี้เนี่ยต้องเรียนก่อนว่าเป็นการดำเนินการในครั้งแรก ของห้องสมุด SK Park นะครับก็มีการนำร้านหนังสือเนี่ยมาออกร้านจำหน่ายหนังสือดีราคาถูกเนี่ยอาจจะน้อยนิดนึงแต่ถ้าโครงการเนี่ย ประสบความสำเร็จเนี่ยปีหน้าเนี่ยเราจะจัดที่ใหญ่กว่านี้ครับ แล้วก็ ผมขอฝากถึงวันที่ ยี่สิบหก เดือนมีนานะครับทางห้องสมุด SK Park ร่วมกับองค์การบริหารส่วนจังหวัดสมุทรสาครนะครับ จัดงานตักบาตรหนังสือนะครับเพื่อนำหนังสือที่ทางประชาชนชาวจังหวัดสมุทรสาครเนี่ยที่ได้รับตักบาตรมาเนี่ยเราจะใส่มาใส่ใน ตู้เย็นหนังสือเพื่อเป็นแหล่งเรียนรู้แห่งใหม่ของชาวจังหวัดสมุทรสาครครับ
เอาอะไรไหมลูก
นี่ไงจมหรือลอยลูก จมหรือลอยค่าความหนาแน่นคืออะไรนี่เทน้ำเชื่อมลงไปน้องบีมลูกนี่เทน้ำเชื่อมลงไปในโหลแก้วหนึ่งในสามส่วนนะแล้วก็ลองปล่อยสังเกตดูสักครู่นี่น้ำเชื่อมนี่ที่เบานี่ลูกว่ามันมีความหนักหรือเบาจากนั้นก็เติมน้ำลงไปลูกนี่ปริมาณเท่าๆกันเห็นไหมลูกเห็นความแตกต่างอย่างนี่ไงลูก นี่ไงแล้วเขาน้ำมันเทลงไปเห็นไหมลูกนี่ไงมันแยกชั้นด้วยเห็นไหมลูก